วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของมัลเบอรี่นะคะ มัลเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้สดจากไร่ทองธนา วันนี้เรามาแปรรูปแล้วทำเป็นแยม น่าทานไหมคะนะคะ ประโยชน์ของมัลเบอรี่เนี่ยจะมีหนึ่งช่วยลดในเรื่องของน้ำตาลในเลือด สอง ช่วยบำรุงหัวใจ สาม บำรุงสายตา สี่ แก้ปัญหาท้องผูกเพราะมีไฟเบอร์ ห้า บำรุงผม หก ลดความดันโลหิต และเจ็ดมีวิตามินเยอะมากนะคะ วิตามินซี วิตามินอี และที่สำคัญที่สุดก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทานตอนเช้าๆด้วยนะคะ ทานสักประมาณนี้ แล้วก็ใส่ขนมปังเข้าไปทาน รสชาตินะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยค่ะ ของเรา จากไร่ทองธนาเนี่ยไม่หวานมาก เราไม่ได้เน้นความหวานมาก เราจะเน้นให้มีความเป็นมัลเบอรี่ มีออกเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆลองทานแล้วชอบติดหวานอยู่ แนะนำให้ใส่น้ำผึ้งเพิ่มนิดนึงนะคะ